ฮะ ฝากพ่อจ๋าทำไมอะ ฝากพ่อจ๋าไหม พ่ออะไรไม่ให้พ่อจ๋ากิน ฮะ
เป็นมีหลานใหม่แล้วก็มีแฟนใหม่
ฮะพ่อจ๋าไปมีหลานใหม่ไปมีแฟนใหม่เหรอ โอ้โหไม่ให้แล้วเหรอไม่ให้กินแล้วเหรอ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
เอามา ใช่ไหมคะใช่ไหมกินอะไรคะ
อ๋อกินช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตอร่อยมากเลย เอ้ายังไม่ได้ขอฉันเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะหนูขอลองชิมได้ไหมคะ
ได้เธอรู้ไหมว่าใครเอามาฝากอ่ะ
พี่ตัน
รู้ไหมว่าใครเอามาฝาก
พี่ตัน
พี่ตายค่ะ พี่ตายเอาของขนมอร่อยอร่อยมาฝากทานกับนมทานกับอาหารเช้าด้วย อร่อยไหมคะ ไหนลองชิมอีกแล้วอีกอันหนึ่งสิคะ เราไปฝากพ่อจ๋าได้ไหมเนี่ย ฮะ ฝากพ่อจ๋าทำไมอะ ฝากพ่อจ๋าไหม พ่ออะไรไม่ให้พ่อจ๋ากิน ฮะ
เป็นมีหลานใหม่แล้วก็มีแฟนใหม่
ฮะพ่อจ๋าไปมีหลานใหม่ไปมีแฟนใหม่เหรอ โอ้โหไม่ให้แล้วเหรอไม่ให้กินแล้วเหรอเนี่ย โอ้ไม่ให้เนาะ อันนี้ก็ต้องเอาไปแอบบนห้อง
ไปแอบบนห้อง
นี่เอาขนมไปแอบบนห้องเอาช็อกโกแลตไปแอบบนห้อง ไม่ให้พ่อจ๋ากินเลย
เราอะบอกว่าให้ป้าจ๋ากินแค่นี้ไปได้ไหม
ฮะแค่ไหนอะ
แค่นี้เดียวเองแบบนี้
เออ ไม่ต้องให้พ่อจ๋ากินเนาะ
เฮ้ยแต่มันเหลืออีกอะ
ไหน
ดูข้างล่างอะ
มันเยอะไปเปล่า ฮะ
แต่ว่าแล้ว เรา ต้องให้ป้าจ๋ากินอันเดียว ทีนี้
ให้พ่อจ๋ากินนิดเดียวพอใช่ไหม
ใช่
โอ้โหมีแบ่งด้วย เอาไปละ
เอาไปเก็บพอไม่ให้ป้าจ๋าเอาไปแอบ
เอาไปแอบ
จะบอกก่อนคนเราอายุเยอะแล้วเนี่ยส่วนมากคนอายุเยอะจะมีปัญหาเรื่องกระดูกเรื่องข้อต่อ แล้วผมเจอสินค้าตัวนี้ ผมกินแล้วมันดีไง โปรตีน่า คือดูแลข้อกระดูกแล้วก็เสริมโปรตีนสารอาหารครบถ้วน แล้วก็มันช่วยกันในการย่อยด้วยเช้าเย็นเช้าเย็นเมียให้ชงกินเป็นประจำเช้าเย็นเช้าเย็นนี้ ผมว่ามันช่วยได้นะ อย่าสายเกินไปสำหรับกระดูกนะครับผมโปรตีน่าถ้าอยากจะซื้ออะไรแล้วก็ ดูด้านล่างได้เลย นะของคุณของน้องต่ายเขามาให้ทานพอทานแล้วมันโอเครู้สึกว่าโอเคเลยอ่ะอยากให้ ไม่จำเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะผมว่าคนดูแลตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นเนี่ยดูแลไว้เพราะเรากระดูกเรามันต้องใช้ ไปอีกนานโขอ่ะรู้ป่ะ ที่สำคัญคือมัน กินแล้วมันอร่อยไง เช้าเย็นเช้าเย็นก็กินนมธรรมดาแหละ แต่มีสารอาหารครบ
ข้าวก็ไม่ต้องกินแล้วใช่ไหมนะ
สงสัย
ในเป็นข้าวคลุกกะปิแม่มาลานะจ๊ะ นี่ค่ะ
You give him his own choice before you killed him.
อร่อยไหม อันนี้อาหารเช้าของพวกเรานะคะ วันนี้เราจะพากันมาชมนะคะ น้ำยาค่ะ เราไม่ได้ทำน้ำยามานานมาก อันนี้เป็นน้ำยาปูนะคะ เป็นน้ำยาปูใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ ปูแพงมากเลยค่ะ นี่เราก็ใส่ปูเนื้อปูเพิ่มไปอีกนี่ เนี่ยแค่นี้300เนี่ย โอ้โหน้อยมาก ปูโลละ 2-3 พัน เฉพาะเนื้อปู เราก็กินกันแค่นี้ค่ะ ซื้อมาน้อยๆค่ะ ประหยัดประหยัด นี่ค่ะ เนื้อปู ใส่เนื้อปูน้อยๆหน่อย เน้นเนื้อปลา อันนี้ค่ะ เราไม่ได้ทำน้ำยากันนานมาก วันนี้ได้มีโอกาสมาทำน้ำยา น้ำยากะทินะคะ เป็นน้ำยาปู คือเราทำทานที่บ้านค่ะ เราก็ทำน้อยๆนะ ไม่ได้เยอะมาก นี่ สุกแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาตักปู ชัว เป็นน้ำยาปูผสมกับ ปลาไอ้ลูกชิ้นปลาของพี่โหน่งค่ะอร่อยมาก คือเจ้านี้ไม่ต้องบอกเลยค่ะ กินประจำค่ะอร่อยจริงๆ นี่นะคะ เนื้อปูเป็นก้อนๆเลยค่ะไม่น่าล่ะทำไมถึงแพงจัง เนื้อปู เพราะว่าเนื้อแบบเม็ดๆเลย เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่ผักค่ะ คุณแม่มาลาก็จะทานผักไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็จะกินได้แค่นี้ นี่ค่ะ
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.